ยก2เนี่ยไม่รู้ว่า2 ชั่วโมงหรือเท่าไหร่ นะครับคือวันนี้เรียนเชิญพี่วินขึ้นมาเนี่ยนะฮะมีเรื่องจะเล่าให้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเราฟังนิดหนึ่ง จากจะคงจะจำเหตุการณ์ได้เมื่อประมาณ ที่ราชมังคลา นะครับน่าจะวันที่ 20นะฮะที่เกิดเหตุการณ์มีการ
ใช่ครับใช่
ลุมทำร้ายคนเสื้อแดง นะครับพวกเราอะนะฮะที่ไปชุมนุมกันที่นั่นแล้วก็มีการดักลอบทำร้ายหลายๆอย่าง เยอะมากตอนนี้มีอยู่เหตุการณ์อยู่อันนึงที่เป็นเหตุการณ์ที่จะมาเล่าให้พี่น้องเราฟัง มีแท็กซี่คันหนึ่งพี่น้องคงจะจำได้นะฮะ ที่หน้ารามคำแหง ไม่ทราบว่าพี่วินมีจำทะเบียนได้ไหม
จริงๆผมกับเขาไม่ได้เจอกันเขาอยู่ข้างนอกผมอยู่ข้างในแต่ว่าวันนั้นอ่ะเขาอยู่ในชุดเดียวกับ
ครับ
รู้สึกจะเป็นรถบัสที่โดนเผาอะฮะรถเขาก็ใกล้จะโดนเผาด้วยวันนั้นเผอิญเจ้าหน้าที่มาเร็วแล้วหลังจากวันนั้นมาเขามาที่หลังเวทีมหาหนุ่มเขาก็อยากจะให้ทางหนุ่มอ่ะช่วยเหลือ
ก่อน ขออนุญาต
ครับ
ก่อนที่จะมาหาคุณหนุ่มอ่ะปรากฏว่ารถของเขาเนี่ยถูก ทำลายอ่ะนะฮะจนสภาพเนี่ย ค่อนข้างจะยับเยินนะครับ ค่าเสียหายเนี่ยอู่ตีราคามาแล้ว
300,000
300,000 นิดๆนะครับ ตอนนี้ด้วยหลายๆอย่างรถก็เช่าข้าวต้องซื้อเมียสองเมียกี่เมีย
ลดผ่อน
ลดผ่อนก็ลดผ่อนนะครับภรรยาหนึ่งคนลูกอีกอะไรอีกภาระต่างๆแล้วรถมาเสียลงไปอย่างเงี้ยต้องซ่อมต้องลดผ่อนด้วยซึ่ง
รู้สึกว่าตัวได้รับบาดเจ็บด้วยนะ
ตัวก็บาดเจ็บด้วย
เขามันให้จับแก้ผ้าหมดเลยฮะแล้วก็ลุมกระทืบลุมตี
นะฮะก็ค่อนข้างจะสาหัสแต่หลังจากนั้นนะฮะ ก็มาหาพี่วิน นะครับ
มหาหนุ่มมหาหนุ่ม
มาหาหนุ่มคุณหนุ่มเราเนี่ยคุณหนุ่มโคราชเนี่ยว่าจะช่วยอะไรได้บ้างนะฮะ
มหาหนุ่มฮะ
อันนี้
ในเบื้องต้นเขาว่า
พี่น้องเราฟังไว้เลยนะครับมีเกิดกรณีอย่างเนี้ยหาช anel หาช่องที่เราจะเข้ามาติดต่อเพราะว่าเราอาจจะมีแนวทางที่เราพอจะช่วยได้นะฮะช่วยได้อย่างไรก็ว่ากันไปแต่ในกรณีเคสในกรณีนี้เนี่ย ทางคุณหนุ่มก็ติดต่อมาที่พี่วิน
ครับพอดีวันนั้นผมอยู่แถวๆนี้พอดีเดินผ่านไปหนุ่มก็เลยเรียกพี่บิน มาดูคุยกับน้องทีเพราะว่าเห็นว่าเราเข้าอยู่กับผู้ใหญ่อยู่ก็เลยมอบหมายหน้าที่ตรงนี้ให้เรามาเราก็เลยชี้นำไปว่าคุณต้องไป1 2 3 4ยังไงติดต่อใครยังไงมั่งเราก็ให้สถานที่ไปเพราะว่าทางรัฐบาลเขาคุ้มครองเต็มที่แต่เผอิญมันเป็นจังหวะที่ดีฮะเพราะว่านายกทักษิณท่านตามข่าวตอนนี้อยู่ ข่าววันนั้นฮะมันออกไปทั่วโลกเลยออกไปทั่วโลกเลยนายกทักษิณท่านดูทางจอภาพอยู่ท่านก็เลยติดต่อกลับมาที่นปช.ให้นปช.เป็นคนจัดการเอารถคันนี้ไปซ่อมให้เหมือนใหม่เร็วที่สุด ฮะ คือต้องตบมือให้นายกทักษิณนะครับ คือท่านถึงท่านจะอยู่ไกลฮะแต่ว่าท่านจะติดตามผลงานพวกเรามาโดยตลอดเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องให้เครดิตกับนายกทักษิณกับรัฐบาลชุดนี้ด้วยอย่างที่ผมพูดเมื่อวานว่าเราอย่าพูดตำหนิถึงรัฐบาลเลยเพราะว่าท่านก็เหนื่อยในงานของท่านก็พออยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องมีแต่กำลังใจให้กันก็ย้อนกลับมาที่เหตุการณ์อีก พอหลังจากนายกทักษิณท่านรู้เสร็จปุ๊บท่านก็เลยติดต่อมาทางนปช.ให้นปช.รับเรื่องต่อนปช.ก็ ให้เด็กคนนี้เข้าไปหาเบื้องต้น อาจารย์ธิดาให้เงินสดไป 10,000 บาท แล้วก็ให้รถเข้าซ่อม เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทาง พรรค ติดต่อกลับมาว่า ไปถึงไหนแล้วเรื่องการซ่อมเพราะว่าน่าจะโดนเจ้านายใหญ่ บีบมาว่าให้เร่งรัดหน่อยเพราะว่าเขาต้องประกอบอาชีพถ้าเขาไม่มีรถเขาก็ไม่มีอาชีพเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ข่าวเด็กโทรคุยกับผมเมื่อตอนกลางวันว่า ตอนนี้ค้างค่าเช่าอยู่เดือนนึงเนี่ยมันประมาณ 20,000 กว่า ค้างค่าเช่ามา2 เดือนแล้วก็เลยโทรมาหาผมผมก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะลองคุยให้แต่ว่าผมไม่รับปากนะว่ามันจะได้มากได้น้อยไงแต่ผมจะคุยให้แล้วแต่ถ้าถึงวันนั้น ถ้ามีอะไรเดี๋ยวคุณก็ไปหากับเขาเองผมจะคุยให้เฉยๆผมจะไม่ไปยุ่งเรื่องก้าวก่ายในเรื่องส่วนตัวของเขาเรื่องเงินเรื่องทองเราจะไม่เข้าไปยุ่งเพียงแต่ว่าเราอาจจะเป็น คือเดินให้ประสานงานให้แล้วคุณก็ไปจัดการเอาเอง ก็เลยคือตอนนี้ก็เลยว่าทางพรรคทางอะไรก็กระตือรือร้นมา รู้สึกว่าในวันสองวันเนี่ยเขาจะเข้าไปอีกจริงๆแล้วเขานัดผมวันนี้เมื่อวานเขาเข้ามาที่นี่แต่เขาเห็นคนเยอะเขาไม่กล้าขึ้นมาเขาไม่กล้ามาแนะนำตัวแต่ว่าวันนี้เขาโทรหาผมอีกว่าเขาจะมาผมบอกถ้ามาแล้วคุณเข้ามาบนเวทีเลยจะได้แนะนำตัวให้พี่น้องได้รู้ว่าตรงเนี้ยรัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้ทอดทิ้งแม้กระทั่งนายกทักษิณท่านก็ไม่ได้ทอดทิ้งแต่เผอิญเขาเพิ่งโทรมาหาผมเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าพี่ผมต้องขอโทษผมมาไม่ได้เพราะเอิญวันนี้ผมเพิ่งจะเช่ารถ ขับเป็นวันแรก ก็เลยต้อง เลี้ยงปากเลี้ยงท้องก่อนผมบอกเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมมานำเสนอให้กับพี่น้องเราได้ยินได้ฟังแต่ถ้าวันไหนท่านคุณมาคุณก็ขึ้นมานำเสนอให้เห็นเป็นตัวตนหน่อยไม่ใช่ว่าเราพูดแล้วมันไม่มีตัวตนเดี๋ยวมันดูไม่ดีครับพี่อาทิตย์
คือวันเนี้ยที่มาเล่าให้พี่น้องฟังเนี่ยก็เป็นอะไรอันหนึ่งที่ว่า เราไม่ได้ทอดทิ้งกันแล้วก็ ท่านนายกทักษิณคงจะ ดูอยู่
ใช่คือท่านดูอยู่ตลอดนะฮะเพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างอย่างวันเนี้ยรัฐบาลเราโดนเยอะเรื่องข้าวเรื่องอะไรเนี่ยอย่างข้าวก็เหมือนกันผมถามว่า ชาวนาที่ไปเดินอยู่วันนี้ผมว่า ไม่น่าจะถึง 50% ที่เป็นชาวนาแท้ๆนะ
ครับ
เพราะว่าชาวนามันหน้าขาวกัน
เอางี้ดีไหม ชาวนาที่อยากจะได้ ประกันเนี่ยก็มาลงชื่อเลยแล้วก็รับไป 7,000 ฮะชาวนาที่จำนำก็เอาไป 13,000 เหมือนเดิม เอาอย่างนี้เลยดีไหม
มันก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้ประหยัดงบประมาณด้วยซ้ำไป
ฮะ เมื่อเช้านี้เอง ไหนๆก็พอดีมีเวลาเหลืออีกนิดนึงก็เลยบอกว่ามีชาวนา ที่รับ จำนำข้าวเนี่ยเขาบอกเขารออีกประมาณไม่ถึงเดือนนะฮะเขาจะได้ 13,000 แต่ไอ้ชาวนาที่ไม่เอาเนี่ยเอาข้าวไปขายแล้วเมื่อเช้านี้ไปขายแล้วได้เงินมา 7,000 หายไป 6,000 กว่าบาท ฉะนั้นก็เป็นทางเลือกว่าจะเลือกแบบไหนนะฮะรออีกนิดเดียวแล้วปัญหาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่ารัฐบาลเราไม่ได้เร่งรัดทุกอย่างทำทุกอย่างแต่ก็มีอุปสรรคขวากหนามขณะนี้ ล่าสุดนี่ก็ทางรัฐบาลเองก็ได้แหล่งเงินมาแล้วนะฮะคาดว่า ไม่เกินอาทิตย์หน้าจะจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาทั้งหมด นะฮะที่ติดค้างที่ยังติดค้างอยู่จากเหตุอันไอ้พวกม็อบ กวนส้นตีนทั้งหลายไปทำ นะฮะไม่ไปโทษมันเลยแต่มาโทษแต่รัฐบาลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็พวกมันเองนั่นแหละที่โทษหน้างี้นวลเช้งเลยนะแหมเป็นชาวนาอยู่จังหวัดไหนไม่รู้อยากจะไปดูเหมือนกัน เจอแต่ชาวนาที่ต้อง หลังขดหลังแข็งนะครับหน้าดำคล้ำเครียดจากการทำนาไอ้หน้าที่มันขึ้นมาบนจอเนี่ยดูก็รู้แล้วว่ามันหน้านาแบบไหนสงสัยจะมาไถบนเตียงมั้งไม่ใช่ไถในนา
แต่ข่าวมันออกมาพี่อาทิตย์อย่างนี้มีอีเมลปาวรัตไปด้วยนะแต่งเป็นชาวนาเลยแต่งเป็นชาวนาเลย
อ๋ออีนั่นดำอยู่แล้ว อ๋อนั้นสมเพราะว่ารูปร่างลักษณะใช้ได้ว่าชาวนาแน่ ก็วันนี้เดี๋ยวมี พี่นุ้ยแล้วก็มีคุณหนุ่มนะฮะที่จะขึ้นมาคุยกับพี่น้องเราผมก็มีเหล็กเกร็ดเล็กๆน้อยๆแค่นั้นแหละฮะแล้ววันหลังคงจะมีข่าวที่ล่าสุดมาบอกกับพี่น้องเราว่าขณะนี้ยังไงขณะนี้เอานิดๆก็สสก็ออกทำการ เตรียมจับกลุ่มไอ้พวกนี้อยู่แล้วแต่ทุกอย่างต้องใช้จังหวะเพราะว่าเข้าไปทีไรเด้งทุกที นะเราไม่ต้องไปพูดว่าเด้งเพราะอะไรไม่ใช่เจออะไรไปเจอตอทุกทีตอมันจะอยู่ตลอดก็ให้มันรู้ไปตอไม่เหี่ยวมั่งก็แล้วไป นะฮะตอเหี่ยวเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยเมื่อนั้น
เอ๊ะแต่ ผมได้ข่าวมานะเห็น ลุงโคราชนะบอกว่าเมื่อวานนี้จัดแล้วเรตติ้ง คน ฟังสถานีของ90เนี่ย
500,000
500,000 กว่าเมื่อวานเนี่ย 500,000 กว่า
อ้าวตบมือหน่อยครับจาก100,000หน่อยๆขึ้นไป500,000นะฮะไม่ใช่ธรรมดานะครับไม่ใช่ธรรมดา
พอ 500,000 กว่าหนุ่มก็เลยมีไอเดียว่า อาจจะจัดแบบนี้เดือนละครั้ง
พี่น้อง
พี่น้องคิดว่าดีไหม
ผมว่ามันเดือนละครั้งไม่ไหวมั้งมันน่าจะทุกวันถ้าได้ซ้ำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่พ่อแม่พี่น้องนะครับที่จะมาช่วยกัน พี่แม่พี่น้องจะสงสัยว่าไอ้500,000นี่โม้หรือเปล่าเฮ้ยมันรู้ได้ไงว่า500,000เขามีวิธีการนับอย่างที่เคยเรียนให้ทราบแล้วเวลาใคร กดรีโมท ที่ทีวีหรือเปิดเน็ตขึ้นมา search ข้อมูลเข้าไปเพื่อจะชมไทย Voice มันก็จะไปขึ้นว่า1คน1ครั้งก็เป็น1เรตติ้ง ฉะนั้นมันขึ้นมาเนี่ยครับจากแสนกว่าเป็น500,000กว่า แสดงว่าพ่อแม่พี่น้องเราดูอยู่ดูพวกเราอยู่ แล้วก็ท่านนายกทักษิณท่านนายกยิ่งลักษณ์อะไรก็รวมอยู่ในนั้นด้วยแน่นอน 100% นะครับ ฉะนั้นพวกเราก็ต้องช่วยกันต่อไปนะฮะอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งเหนื่อยรู้ทราบว่าทุกท่านเหนื่อยนะฮะทั้งทุกอย่าง ทั้งร่างกายจิตใจทรัพย์สินเงินทองนะครับ แต่ก็ ต้องช่วยนะครับยังไงก็ต้องช่วยฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ด้วยนะครับ
คืออย่างที่พูดนะฮะ รุ่นเราเนี่ยมันต้องจบที่รุ่นเราพี่อาทิตย์
ฮะ
คือถ้าไปอาศัยรุ่นลูกรุ่นหลานอ่ะ เราอย่าให้เขามาลำบากแบบเราเลยรุ่นเราเนี่ยลำบากพออยู่แล้วถ้าเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเราเนี่ยเราคิดว่าลำบากมาก เพราะฉะนั้นถ้าจะจบมันต้องจบที่รุ่นนี้ฮะผมว่าไม่นาน
เรา ต้ องพยายาม
ไม่นาน ไม่นานนะพี่อาทิตย์
ให้จบที่รุ่นเรา เราอย่าไปผลักภาระให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราเลย นะฮะให้มันจบที่รุ่นเรานี่แหละ
แล้วมีอีกเรื่องหนึ่งพี่อาทิตย์มันรู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของลูกชายเขาก็เป็นพวกเทคนิคเทคโนนะเขาก็ได้คุยกับลูกชายว่า วันนั้นนะที่เขาออกมากันเยอะๆเนี่ยเพราะคือหมายความว่าไอ้รุ่นเขาเรียกอะไรสุดซอย รุ่นสุดซอยอันนั้นเขารับไม่ได้เขารับไม่ได้จริงๆเขาเลยออกมาพวกเทคนิคเทคโนน่ะแต่พอหลังจากนั่นไปแล้วเนี่ย
ครับ
เขาก็เลยคิดว่าเขากำลังจะตกเป็นเครื่องมือของนักการเมืองคือตอนนี้พวกเทคนิคเทคโนหรือว่าอาชีวะอะไรพวกนี้เขาถอยไปเกิน 80% แล้วเขาจะไม่เข้ามาร่วมแล้วเพราะเขาบอกว่าเขาไม่ใช่เป็นเครื่องมือของนักการเมืองคือถ้าเขาวันนั้นที่เขามาเพราะว่ามันเป็นเรียกว่าสุดซอยนิรโทษกรรมให้นายกทักษิณเนี่ยเขารับไม่ได้เขาถึงได้ออกมาแต่พอเขาออกมาแล้วเนี่ย รัฐบาลเราถอยให้แล้วถอนออกทุกอย่างแม้กระทั่งร่างที่เหลืออีก6ฉบับเขาก็ถอนให้แต่ยังไม่จบ คุณก็ยังเดินไปอีก เขาก็มีความคิดอ่ะเขาเป็นนักเรียนอ่ะใช่ไหมพี่อาทิตย์เขาก็เรียนสูงเขาก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเขาถอยออกไปดีกว่าไม่อยากเป็นเครื่องมือของนักการเมืองนี่ต้องตบมือให้เขานะครับ
สู้อยู่แล้วครับแต่ระวังนะฮะเวลามึนมึนมากๆเนี่ยสู้ไม่ไหว ต้องลดความมึนลงด้วย ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเราร่วมมือร่วมแรงร่วมใจเราสู้กันมาหลายปีแล้วนะฮะ เราสู้กันต่อไป จนกว่าเราจะได้ชัยชนะชัยชนะเนี่ยเราไม่ได้อยากไปชนะ อะไรที่มันไม่มีเหตุมีผล ชัยชนะก็คือหมายความว่าระบบประชาธิปไตยจะต้องเป็นระบอบประชาธิปไตยที่มันเต็มใบเสียที เรารอคอยนะฮะ คอยว่าเมื่อไหร่เราจะได้ระบบประชาธิปไตยที่มันเต็มใบทุกวันนี้มันไม่ถึงครึ่งไม่ถึงเสี้ยวใบนะฮะ อยู่ที่พ่อแม่พี่น้องที่จะร่วมแรงร่วมใจนะฮะผมเห็นแล้วถึงความ พยายามนะครับ
คือจริงๆผมมีไอเดียแบบนี้นะเดี๋ยวผมต้องปรึกษากับ หนุ่มกับเจ้าของเวทีเขาก่อนว่าผมบอกผมอยากจะให้หนุ่มอ่ะ จัดเวทีใหญ่ๆอีกสักครั้งหนึ่งแต่ว่าคอนเซปต์เราคือต้องการจัดแบบทวงคืนธงชาตินะฮะผมคิดแบบนี้นะ
ผมว่าคุณหนุ่มเขาอยากจัดแล้วฮะแต่ว่ามันมีหลายๆอย่างนะฮะพ่อแม่พี่น้องเราก็ทราบกันอยู่นะฮะ ก็กระเสือกกระสนนะฮะ กันอยู่แล้ว นะครับแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ก็คิดว่ายังมีคนที่มองเราอยู่ นะฮะ
อ้าวนี่ถามเลยนี่ใครมีลูกหลานมั่งตอนนี้
นี่
ใครมีลูกหลานอายุ 20 29 ไหม
ที่มานี่โสดหมด โสดหมดแล้วฮะมานี่
ไม่จะบอกข่าวให้คือตอนนี้ <laughs>
พอดีพี่วินแกบอกว่าเอ๊ะจะ หาทางเอาแอดเงินเดือนเพิ่มไปให้กับเพื่อแม่พี่น้องบอกเดี๋ยวใจเย็นต้องไปหาตังค์ก่อน
งั้นก็ไม่มีอะไรให้พิธีกรเขาต่อ
ยัง มีอีกประมาณ4 นาทีพี่วินจะ ต่อไหม
เอาสักเพลงไหม